ป๊าตัวนั้นคือลายแท้บ่คือลายคักแต่บัดนี้กินแนวกินธรรมศาสตร์ทุกคน เอฟ ซี มาลินน้ำจะกินเท่ากะพามาหา
นี่คือเท่าอ่อนเนาะงามคันมัน
เป็นเขียวๆพี่นะ
แม่นคันมันเคี้ยวแม่นกินไหลคันมันเดืองมันกินบ่ได้
ไปเฮ็ดแนวใดกิน
เอาไปก้อยใส่ใส่หอยใส่ปลารูปเฮาป่นปลาใส่ก็ได้
ไปทุกคนเมื่อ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 ฝนตกแลนแลนแลนวิ่ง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 อาเปิดภาพบรรยากาศมาเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อนี่ก็อยู่ป่าคือเก่ามากับนางเอกสองน้องออนสาวลาวใต้สบายดี
สบายดี
สบายดีทุกคนมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นพาไปไส
ไปเอาเท่า
อืมใส่สันแท้แบวเทายันปิ้งขึ้นบ่
บ่เขาเอาไม้ปักเอาเขาจะได้
เพิ่นไปเอาเท่าทุกคนบ่ฮู้ว่าเท่าเป็นจังไดนาสิแม่นแน่แหละ
แม่
เฮ็ดหยังใบกล้วย
เอาไปห้องเท่า
อืมเอาไปใส่เท่าต้องมีใบกล้วยพี่น้องเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งเท่าเท่าเท่าหยังละบ่จักเนาะพาไปเอาเท่าหาแนวกินพี่น้อง
แนวกิน
หาแนวกินแนวอยู่แนวกินทางบ้านนอกบ้านนาเอาเท่า
เท่า
เท่าฮอดแล้วทุกคนเอาอยู่ไส
ไม่ไหว
ฮอดห้วยแล้วอืมคือฝนตกสิได้เท่าอยู่บ่บัดนี้
โหคือกันดิ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยไปพาเพิ่นไปเบิ่งน้องอันเพิ่นไปเอาเท่าเอาเท่าเท่าจักเป็นอะไรทุกคนไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งอืมเอาแบบนี้บ่
แม่นถ้ามีสวิงก็เอาสวิงเอานะมันขึ้นมาบ่ค่อยหลายปานใด
อ๋อเท่า
นี่คือเท่าอ่อนเนาะงามคันมัน
เป็นเขียวๆพี่นะ
แม่นคันมันเคี้ยวแม่นกินไหลคันมันเดืองมันกินบ่ได้
ไปเฮ็ดแนวใดกิน
เอาไปก้อยใส่ใส่หอยใส่ปลารูปเฮาป่นปลาใส่ก็ได้
อืมเบิ่งน้องอ่อนเพิ่นเอาเท่าทุกคนเอ้ยหาแนวอยู่แนวกิน เอฟ ซี ก็น่าสิเคยกินเนาะเท่าอยู่ตามห้วยพี่น้องเมาเล็กก็เคยกินอยู่แบบเอามาเฮ็ดลาบแซ่บเลย
แม่นถ้าเอาลาบถ้ามีหมักถั่วก็ใส่หมักถั่วใส่
เฮ็ดลาบพี่น้อง อืมใส่หมักถั่วใส่
ต้มปลาป่นใส่เนาะ
อืมนี่
ต้มปลาป่นใส่ใส่มะแข้งใส่ผัก
แต่ว่าแต่ว่าคือเท่านี่คือคือเบาเล่ฮู้พี่น้องแบบว่ามันก็เกิดตามเดือนคือกันได้ตามเดือนตามคันว่าเดือนดับวันศีลนี่มันจะบ่มีพี่น้อง
แม่น
อืม โอ้ห่วยคักพี่น้อง น่าสิมีปลาหลายเนาะ
แม่นมี ก็บ่ก็มีอยู่พอได้กิน
ปลาตัวนั้นคือลายแท้ บ่ คือลายคักแต่บัดนี้
มันก็มีหม้องหลายหม้องน้อยเนาะ
วิธีเฮ็ดกินนี่เฮ็ดแบบใด
วิธีเฮ็ดกินบ่ทำอิฐนี่เราเอา
เฮาเฮาบ่ได้ลวกเฮาบ่ได้ต้มมันอีกบ่หรือว่ากินดิบเลยแนวนี้
ลวก บ่ เราต้มน้ำปลาแดกเราล้างมันร้อนร้อนก่อนเนาะ
อืมล้างดินออกบ่
แม่นแล้วเราก็ต้มน้ำปลาแดกเนาะ
อืมพี่พี่น้อง
ต้มน้ำปลาแดก
นี่คือเท่าเด้อ นี่ เป็นเขียวๆ เขียวงาม
ใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ลวกน้ำปลาแดกแล้วก็ ปรุงเลยเนาะ
อืมต้มน้ำปลาแดกเนาะใส่
ต้มน้ำปลาแดกแล้วก็
หาผ้าหาแต่แนวแปลกๆพี่น้อง
กินได้เลย
อืม เถ่า ถ้าทางบ้าน เอฟ ซี มี ที่ทางอุบลทาง ใดก็คอมเมนต์บอกเด้อว่ายังมีบ่เถ่าแบบนี้ทางบ้าน ก็เคยเห็นอยู่ เถ่าแบบนี้เนาะเขานิยมกินเลยพี่น้อง แม้ว่ามันก็แซ่บได้ ถ้าใส่ปลามีปลามีหอย หอยเชอรี่แล้วก็ ใส่มะแข้งมะเขือแซ่บพี่น้อง เถ่า อืม เอาก็บ่ยากเนาะ
แม่นเอาก็บ่ยากเอาง่าย
เอาก็ง่ายอยู่ บ่ได้ยาก
แล้วก็ปั้นน้ำ เอาวัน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 เอามันก็ได้
วิธีเอา ว้าว ทางบ้านเจ้าเขาก็มักกินบ่อันนี้เท่า
แม่นก็มักกินอยู่
อืม สิมาเฮ็ดเมนู จั่งใดตัวนี้
ลาบเทา
ลาบ ลาบเทา เบิ่งวิธีเพิ่นเอาวันๆแบบนั้นพี่น้อง อันนี้ เป็นปกปักปกปักบ่แม่นหยังพี่น้องเม็ดฝน ฝนตกบ่ฮู้ว่าสิจบคลิปหรือบ่
บ่ได้
สิจบหรือบ่บ่จักเด้อทุกคน พามาเบิ่งมันอยู่แบบใด มันมืดเด้อพี่น้องเขียวๆอะแม่นเบิดฝนเทา โอ้โห
ฝนก็สิตกแล้วนะ
ฝนตก ฝนสิตกหม้องบกสิหล่น
นะครับ
อยู่ไทยคือสิหลายเนาะ เฒ่า
อยู่ไส ใส่ก็พอได้นี่แหละ พี่น้อง
สำนานได้เพิ่นเอา แบบว่าเฮาลงไปสอนเอาได้บ่
ได้คือกันคันเป็นยามแดดๆนะ
ยามแดดนี่มันมันบดพี่น้องฝนตกมันเลยบ่เห็นเนาะ
แม่นมันบดฝนตก
อืม
เฮาบ่เห็นเฮากาเอาซื่อๆนะ เฮาบ่รู้ว่ามันอยู่ในระหว่างใดเฮาก็กากากาเอา
เด้ปูหวดนี่หลายเด้
เฮากูก็ไปเด้อ
เป็นแนวกินธรรมศาสตร์ทุกคน แต่ เอฟ ซี มาลินน้ำจะกินเท่ากะ พามาหา มาเฮ็ดลาบเท่า
แม่น
ได้บ่
ได้ แล้วแต่ เอฟ ซี บ่เป็นกินนะ
ย่านแต่เอฟซี นี่บ่อยากกินเลย สิว่าแบบว่ามันเกิดตามห้วยตามห้องแหละพี่น้องเท่า
ตามบ้านนอกบ้านนา
เป็นของแบบธรรมชาติแบบนี้ ปลอดสารพิษ วิธีเอาเพิ่น หมุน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 แล้วก็ขึ้นมา บ้านเจ้าก็เอิ้นเท่าบ่แน่บ่ก็เอิ้นเท่าที่นี่
เฒ่า
เท่า ทางฝั่งไทยก็น่าจะแม่นเท่าเนาะ หรือว่า อีสังบ่จักเด้ทุกคนคอมเมนต์บอกแหน่เด้อเบาเหล่ก็บ่ฮู้ปานใด ภาษาไทยนะ อืม บอนลายก็ลายเนาะ
แม่นเพราะว่าเราบ่เห็นหุ่งแล้ว
มันมืดพี่น้องมันบ่แดด
แม่น
แม่งอันนี้เราต้องเอาแบบว่ายามแดดเด้ทุกคน คันแดดแห้งนี่เราก็ เห็น อันนี้รถ มืดฝนตก ก็เลยบ่เห็น
แม่นมันมืดฝนตกแล้วเราบ่เห็นหุ่ง
อืม
ต้องกาเอาซื่อ
สุดเอาเท่าโหดอีหลี
ๆนี่
ไถนาก็สิใช้แบบนี้บ่พี่นี่
แม่นไถนา
<laughs> เอกลักษณ์ เอกลักษณ์สองนครสาวลาวใต้เอกลักษณ์สาวลาว
ที่ไทย มันเอาขึ้นบ่ได้เนาะมันคา มันเบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วเบิดบอล
ไหนบอน
ทางใด ทางใดต่อ
ก็ยังมีอยู่นี่
มันก็มีอยู่แบบว่า
เราบ่เห็นหุ่งหั้นนะมันมืด
อืม ขออนุญาตเล็งแสงโทรศัพท์พี่น้องมันมืด
ได้
บ่ได้บ่ถึก เทา เทา
เราสิห่อใส่ใบกูดนี่
อืม ไปหาหาแถวใดแถวใหม่อีกเนาะ
แม่
แถวใหม่อีกพี่น้องมันมันหมดแล้วทางนี้ไปทางใหม่อีกไปบาดนี้ อยู่นี่มีบ่
อืม <laughs>
นี่พี่น้องเท่า แหน่น่าจะแม่นแหน่แหน่เท่า ประมาณนี้แหละทุกคน
เท่า
อืมฝนมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนมาเลยเด้อ ไปเมื่อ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 
เอาเท่าก่อนเท่าหนึ่ง
ตากฝนเลยปะ
แม่น
ตากฝนเดียวบ่สบายเลย
เอาบาทหนึ่งจังเมื่อเนาะ บาทเดียวนะบาทสุดท้าย
อ่ะบัตรเอาบัตรสุดท้ายไป ได้หลายๆเลย
ลาย บาทสุดท้าย <laughs> บ่ได้
สุดท้ายบ่ได้พี่น้อง ตกค่อยๆเนี่ย สิแข็งเลยบ่ หรือว่าสิเมื่อ
เอาเกินบาทหนึ่ง <laughs> นี่อยากได้อยู่เนาะ แต่ว่า
อันนี้นี่มองนั่นที่จะไปอิวลายไปเบื้องนะ มองลงนะ มองนะ มันบ่แดดมันบ่เห็นตัว เปื้อนบ่เอา เปื้อน
มีแต่เนนะ
มีแต่ พวก พืช พวกพืชพวกหญ้าพืชน้ำขึ้นมา
มีแต่สีเอา
ไปไปเอามองมามองลมเห็นลายได้อยู่พุ่น มองนั่นพี่น้องเห็นลาย ไปมาสิถือให้
มีอะไรอยู่เลย
มีบ่ ฝนตกแล้วทุกคน เกี่ยมเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีกแล้วจะหน่อย น้องอ่อนก็ไถนาอีกคือเก่าไถนาอีกบ่
แม่นที่น่าสนใจ ที่น่า
ไถนาอีกแล้ว พูดน้ำมองนั่นไป ไป เดี๋ยวฝนตกฝนลิน อืมเท่าเหียเลย
ไม่ต้องแตกแล้วนะ
อืม เอาเท่า
ค่ะอันนี้ดอกจอกนะ
ดอกจอก สบายเย็นเบียร์ แซ่บเลย
มันกินเบียร์อยู่แคมทางก็ต้องใส่จอกนะ
อืม
ใส่ดอกจอกเอาเลย
ตั้งใจขนาดเนาะ
แม่มันมือเขาบ่รู้
เคยบ่มาตึกเบ็ด
เคยตึกแฮก็ยัง
ตึกเบ็ดแถวนี้ได้บ่แถวห้วย
ได้ ก็ได้
ใส่ ใส่เหยื่อหยังส่วนหลาย
แมงเม่าขี้กระเดือน
แมงเม่า
ขี้กระเดือน
แมงเม่าขี้กระเดือน ถือปลาส่วนหลายปลาหยังนี่แถวห้วยนี่ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยงวดนี่ ปลาความหลาย มันก็ ตอนถือหลายก็ถือเนาะ บ่เห็นคือเพิ่นว่าเลยมืดเลยทุกคน
แบบว่ามันมืดหั้นนะ แล้วก็ไม้เฮาก็สั่นแน่
บ่ตัดไม้ยาว
ไม้ยาวกว่านี้
อืม
<laughs> บ่ได้
ยามใดยามบ่ บ่ได้ไปหา ขุดกระปูอีกบ่เช้าแล้วบ่
จะไป
ฝนตกแล้วทุกคนเอ้ย
เอาบาทเดียวเมื่ออีกแล้ว
อ่ะบัดสุดท้ายฝนแห้งแล้วบัดนี้เดี๋ยวเป็นไข่พี่น้อง อ่ะไป
นี่ค่ะ
เมื่อทุกคนฝนฝนมาแล้วบัดนี้ เมื่อเมื่อเมื่อ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาเท่าพี่น้องเท่าตามห้วย เดี๋ยวมีเวลาอีกบางทีเพิ่นไปตึกเบ็ด สิไปถ่ายคลิปเพิ่นไปตึกเบ็ดตามห้วยนี่น่าสิถือปลาสะโด
ได้เลยมัน
<laughs> ได้เท่าไหร่ อืมนี่พี่น้อง ได้เท่านี้เนาะอันนี้ก็กินได้จักคนซั่นน่ะ
แล้ว ได้เลยเนาะ
อืม ไป
เอาไปเฮ็ดเลย
สบายดี เอฟ ซี บ๊ายบาย บ๊ายบายี
สบายด บ๊ายบาย
บายฝากติดตามเด้อช่องโตเล้สปปลาวเด็กคนเดินทางช่องน้องออนสาวลาวใต้ไปบ้านนี้พี่น้อง ฝนตกฝนตกเมื่อเดียวบ่สบายเป็นไข้ อ่ะไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีท่านผู้ชมเนาะ ฝากติดตามคือเก่าให้กำลังใจ นี่ผักกูด มีผักกูดเขียวนำ อ่ะ สิบสี่กุมภา ย้อนสิบสี่กุมภา ให้บ่ให้ยัง
ดอกผักกูดเนาะ
ให้ผักกูด อันนี้กินนี่อิ่มกินได้ ดอกกุหลาบกินบ่ได้พี่น้อง
แม่น
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ให้ฝาก เอฟ ซี ติดตามคลิปนะส่องส่องส่องเจ้านะ
หา เอฟ ซี ติดตามช่องน้องออนสาวลาวใต้เด้อเนาะ
เป็นภาษาไทยเนาะ
แม่น้องออนก็สิลงคลิปไวๆนี้
อืม
โทรศัพท์มาฮอดก็แม่นสิเริ่มเฮ็ดเวียกเลยเนาะ
อืมเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่เพิ่นก็บ่ได้ลงคลิปโดนโทรศัพท์เพิ่นตายพี่น้องเนาะไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อบัดนี้ทุกคนฝนตกแล้วไปทุกคน เมื่อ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 ฝนตกแล่นแล่นแล่นวิ่ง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  ฝนตกแล้ว ฝนแห้งเลยพี่น้อง ไปเมื่อบัดนี้ ฝากติดตามเด้อทุกคน มื้อนี้เพิ่นจะ พามาหาเท่า ทางเมื่อกะ หกตามป่าตามดง ปิ้งปิ้งปิ้งขึ้นขา ไป อยู่ในโฮมกล้วยติ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ ไปทุกคนเมื่อเด้อฝากติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องฝากติดตามคือเก่าเด้อฝนตก